มือเปื้อนน้ำมันจับโทรศัพท์ ร่วงไปแล้ว เต็มหน้าเลยเต็มหน้ากระจกเลยเมื่อกี้ร่วงแบบแบนๆเลย กระจกนิรภัย เยี่ยมใช้มาครึ่งปีคุ้มแล้วเนาะ ไม่แพงครับไฟ X2 Pro กระจกนิรภัย 1,250 อ่ะ โอ้ตังค์ทั้งนั้น อ่ะมาว่าเรื่องคอนเทนต์ฟอร์ดส่งมาจากใต้ เมื่อกี้ให้ดูแล้วเรื่อง คราบเนี่ยความสกปรกเนี่ยมันยังเกาะอยู่เลย เห็นไหม เนี่ย มันอยู่ในหัวตรงเนี้ยซึ่งน้ำมันโซล่ามันวิ่งตรงเนี้ย ความสกปรกมาจากไหนอ่ะ โอ้โห แล้ว เนี่ยโอ้โหขนาด บอกพี่จะทนไม่ทนไม่อยู่กับผมอยู่ความสะอาดเนี่ย แล้วผมแยกเลยนะแต่ละสูบเนี่ยแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้นะเนี่ยไอ้กลมๆตรงนี้เนี่ยกลมๆเนี่ย คือวาล์วมันยังใสอยู่ยังปิ๊งปิ๊งอยู่ ดังเช่น ลูกปั๊ม เนี่ย ยังปิ๊งปิ๊งอยู่แต่เห็นไหมมันจะขึ้นฝ้า รอบสตาร์ทรอบเร่งรอบเอาปลายตัดเป็นอย่างนี้เลยบางลูกปั๊มอ่ะ เห็นไหมมันจะมีฝ้าๆอยู่ตรงกลางๆ แต่ลูกปั๊มยังใสอยู่ครับเนี่ยยัง แม่งก็ไม่ค่อยจะโฟกัส เนี่ยเห็นไหมยังเงาเงาอยู่อย่างเงี้ยผมเคยเทียบให้ดูหลายคลิปแล้ว ใช้ได้เนี่ยลูกปั๊มยังใหม่ยังใช้ได้ ผมว่าคาดว่าเช็คมาแล้วล่ะสปริงเนี่ยปิ๊งทุกตัวเลย สปริงหักมาแล้วก็เนี่ย หัวยูเนียน เนี่ยที่อัดอยู่บนเนี้ย พออัดอยู่บนนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะต่อแป๊บขึ้นไปหัวฉีดเนี่ย เปลี่ยนใหม่มาทุกตัวเลยอ่ะเงาแวบเลยอ่ะ เพราะนั้นผมคาดว่า เช็คมาแล้วแต่ คอนเทนต์คือ เช็คเปลี่ยนลูกปั๊ม เงาเงาอย่างเงี้ยแม่งไม่ถึงปีแน่นอน6 เดือนจะถึงป่ะยังไม่รู้เลยในเปลี่ยนสปริงยังวิ่งอยู่เลยอ่ะ สปริงยังวิ่งอยู่เลย แต่ผมไม่เข้าใจ อันเนี้ยแกนคันเร่ง มันจะอยู่ตรงนี้ โผล่มาอีรูเนี้ยเนี่ย มันจะโผล่ออกมาโผล่มาเสร็จปุ๊บ โผล่มานะ วางไว้ก่อน หลุดเฉย โผล่มาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นคันเร่ง ตัวเนี้ยใส่ ซึ่งเนี่ยจะเร่งจะเบา แล้วพอเสร็จ ก็จะเป็นตัวนี้ อยู่ข้างนอกอีกทีนึง ไว้สำหรับเร่งไปมา ถ้าคุณเพิ่งเช็คปั๊มมา โอลิงตัวนี้มีเหลี่ยมกับกลม เหลี่ยมโอเค แล้วทำไมมันไม่กลมวะอันเนี้ย มันเหลี่ยมคู่เลยอะ ใช่ ไม่ได้เปลี่ยนโอลิงตรงนี้กันเหรอ เนี่ยพอรื้อมาเสร็จเนี่ยแกนคันเร่งสึกไหมเนี่ยเริ่มเป็นรอยเดี๋ยวต่อไปมันจะเว้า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  อันนี้ไม่เว้าก็ยังใช้ได้ผมกำลังรื้ออยู่ เมื่อกี้สปริงอะไรเนี่ยอันนี้ตก เราต้องไปหาแคปล็อกอีกเพราะว่า อันนี้อยู่ด้านนี้ นะ แล้วก็จะมี หลักล็อก เมื่อกี้หลุดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าทำงานกันนี่ใช้ได้เลยนะ ดูหลังครับเนี่ยเห็นไหม มันยังไม่สึกเลยเนี่ย แต่สปริงอ่อนไปนะ เหมือนสปริงปั๊มไม่ได้น่ะสปริงปั๊มปิกอัพอะ สปริงอ่อนไปพี่ อ่ะ ไหนๆใกล้เสร็จละ มือเดียวเนี่ยรื้อเลย ปั๊มจะหลุดแล้ว ลงไปแล้ว ไม่เป็นไร ปึ๊บ นี่เห็นอะไรไหม เนี่ย ก้ามปู มันสัมผัสอยู่กับ เนี่ย สึกไหม สึกจริงด้วยเห็นไหม เนี่ยก็ต้องดูเห็นไหม หาอยู่ตัวนี้นี่ เห็นไหมเริ่มสึกแต่ว่ายังใช้ได้ นิดหน่อยอันนี้ผมให้นะบางทีแบบ เร่งน้ำมันอ่ะไอ้นี่ก็สึกไอ้นี่ก็สึก คันเร่งแม่งเหยียบไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะรถยังไม่ไปเลยอ่ะเพราะตัวอัตโนมัติพวกไอ้ ตัวกลไกพวกนี้มันสึกหรอบางทีคุณเหยียบไปเยอะพวกนี้มันยังสึกอยู่ไง เนี่ยคือสิ่งที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ลูกปั๊มวาล์วเท่าไหร่ พูดตรงกูไม่เห็นของมึงออกรายการแค่ลูกปั๊มวาล์วกูต้องรื้อมาดูพวกนี้ด้วยไม่ใช่แค่ฟอร์ดนะครับทุกคัน จะมาถามราคาช่างเนี่ยบ่อยมากเลยผมเจอคำถามที่ว่าราคาเท่าไหร่ เนี่ย ผมเคยทำเจ้านี้ไปนะไม่มีต่ำกว่าหมื่นสักเจ้าเลยไม่มีต่ำกว่าหมื่นสักครั้งในเจ้าเนี้ยพังงาเนี่ย มีครั้งเนี้ย 5,000ยังไม่ถึงด้วยซ้ำเนี่ยดูแล้วเนี่ย เพลาผมก็เห็นแล้วเนี่ย ยังกิ๊บอยู่เลย อ่ะ ดูนี่อีก ไอ้รื้อมาแล้วจบ นี่เหลี่ยมไหม เนี่ยค่อนข้างเริ่ม เนี่ยลูกกิ้งเนี่ยเหลี่ยมไหม ถ้าเหลี่ยมก็ไม่ได้ เนี่ยข้างใต้ตรงเนี้ยข้างใต้ลูกกิ้งเนี่ย ใต้ลูกกิ้งอ่ะสึกมากไหม ยังไม่เท่าไหร่ลูกกิ้งยังไม่เหลี่ยม เนี่ยชุดรถถังนี่อีกเนี่ยชุดนี้อีกเท่าไหร่ลูกปืนอีกเนี่ยผมก็ต้องมาลื้อดูเนี่ย เพราะนั้นจะถามราคาเอาของมาลื้อครับ อ่ะตามนั้น ลูกปั๊มวาล์วใช้ได้ มีประเก็นชุดอันนี้ที่เห็นนะ ประเก็นชุด แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมีค่าแรงเช็คประเก็นชุดเท่านั้นเอง เพลาใช้ได้รถถังใช้ได้เพลาไอ้ลูกปืนใช้ได้ ลูกปั๊มวาล์วใช้ได้สปริงเปลี่ยนน้ำใหม่หัวยูเนียนเปลี่ยนน้ำใหม่ก้ามปูใช้ได้ ตัวยูใช้ได้ฟีดปั๊ม AC ไม่ ถ้าลื้อก็พันกว่าบาท 2,000 เท่าไหร่วะผมจะดูราคาแม่งขึ้นแล้วตอนเนี้ย แล้วเดี๋ยวผมไปดูหัวฉีดอีกทีนึงเดี๋ยวตัดอีกคลิปนึง